สวัสดีครับ อิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยคือเก่าเด้อครับ อาจารย์พี่น้องเอฟซีครับ หลังจากช่วงเช้าพาเจ้าเพชรภูไทไปจัดแต้มหนึ่ง ช่วงบ่ายเลยพากันชวนกันมาทางโซนบ้านหนองสว่าง ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรครับ หมายที่เคยมาไกลเติบ ก็เอาเจ้าเพชรภูไทออกมาอีกครับ ใส่ไว้ต้นเสือกนี่ มานำกันกับท่านรอง ท่านรองใส่อยู่ทางเทิงพุ้นครับพุ้น บ่ได้อยู่นำกัน อาจารย์สมพรนี่ใส่ฟากป่ายูคาไปทางพี้ ผมใส่เจ้าเพชรภูไทไว้ พี่นกเสียงน้อยครับ มาเถียงแล้วก็โดนบ่เห็นเขา แต่ว่าเป็นนกเสียงกลางมาใหม่เฮี้ยง คือยังเสียงคู่กอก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 ใส่กันยกหนึ่งแล้วก็เงียบครับบาดนี้ เจ้าเพชรภูไทครับ แล้วก็เสียงเจ้าเพชรภูไทคู่ขึ้นตัวเดียวอีกเทื่อหนึ่งครับ ยกหนึ่ง แล้วก็เงียบอีก ก็เลยมาเบิ่งครับนี่ ต้นเสือกตัวนี้ล่ะ ว่าเพิ่นสิหมานอีกบ่ ช่วงบ่ายออกมากับท่านรองครับ ช่วงเช้าเพิ่นจัดให้แล้วแต้มหนึ่ง มาช่วงบ่ายอีก เอาเพิ่นออก ทายขนกระเหล่นคือเก่า มีหนึ่งเดียว พอไว้ใจได้ครับ เอาไปเบิ่งนำกันครับอาจารย์ สิหมานอีกบ่ครับ ช่วงค่ำช่วงบ่าย ช่วงบ่ายมาก็แดดคือเก่าครับ ช่วงเช้าก็แดดแน่นี่แน่ โอ้ เรียบร้อยครับอาจารย์ ดิ้นตับๆ แล้วครับ เอา มื้อนี้ช่วงบ่ายก็จัดอีกแล้วแต้มหนึ่งแล้ว นั่น เห็นแล้วครับ ดิ้นตั้มๆ อยู่นี่ นั่นครับ นั่น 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 นี่ นี่ครับ อยู่ซื่อนี่ ดิ้นบับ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  ตัวนี้จักสิแม่นตัวเสียงกลางหรือตัวเสียงน้อยครับ แต่ตัวเสียงน้อยนี่มีคารมครับ แต่เสียงกลางนี่ยังบ่นี่ยินเสียงคารม คือสิแม่นเข้าสู่กันโลด นั่น ดิ้นอยู่นั่นครับ เดี๋ยวแปวลงนำกันครับผม หมานๆ ครับ กับเจ้าเพชรภูไท ตอนเช้าแต้มหนึ่ง ตอนบ่ายมาอีก ได้อีกแต้มแล้ว นี่ครับ ใส่ไปถึงนี่ครับนี่ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ โอ้ แดด ย่านนกเฉลยมันเป็นอีหยังก่อนครับ ฟ้าวมาเอาลง ลงมาเรียบร้อยครับ นี่ครับ เชลยเจ้าเพชรภูไท ตอนบ่ายอีกหนึ่งแต้มครับ ตอนเช้าก็หนึ่งแต้ม มื้อนี้เพิ่นจัดไปสองแล้วครับ เอา สิไปเถียงพุ้นแล้วครับ ไปปลดอยู่เถียงนาเขาเจ้าพุ้นละ พู้นทางเทิงพุ้นครับ ฮะ มาฮอดเถียงนาแล้วครับ เอาหมวกปกมา เอา เดี๋ยวปลดใส่ถุงเขียวกันเด้อครับพี่น้อง ครับ หมานๆ ครับ ใส่ถุงเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวสิย้ายหมายต่อไปครับ บาดนี้ จังว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ กับเจ้าเพชรภูไท มื้อตอนบ่ายก็หมานให้อีกอยู่ครับ จังว่ากันอีก สรุปแต้มอีกทีหนึ่งครับผม หรือจังใดก็จังว่ากันเนาะครับ